เอาเครื่องหลบแดดนะ ดึงเครื่องมันออกมาให้มันหลบแดด
คนอำเภอวานอน
อ่านก็ไม่เห็นด้วยแหละ หักน้องนานาพูดถูกต้องที่สุดจากพวงนะคะ สวัสดีครับแม่น้องภูมิจากลูกอนุสรณ์จ้าต้นลิ้วจากแม่น้องภูมินะคะ พี่ทรงพล ลูกรัก <laughs> เขาเพิ่งขึ้นไลฟ์ใหม่ไง ก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้ลูกหน่อย แต่ลูกคนไหนที่ว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์แม่ก็รักเหมือนกัน แต่ว่าความห่วงใยมันก็จะเป็นอีกคนละแบบเนาะ เข้าใจไหม ลูกแม่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าถูกใจใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหม แล้วลูกคนไหนที่ผ่านแล้ว ก็รักอยู่ดี แต่ว่าความห่วงใยมันก็ยังน้อยนะคะ ยังก็ลูกเชษเนี่ยวันนี้เข้าบ้านลูกเชษ ธรรมดาแล้วแม่ไม่ค่อยได้เข้าบ้านลูกเชษเท่าไหร่นะ ตรงหน้าไหลนะคะ ส่วนมากก็จะไปดูคลิปบ้างอะไรบ้าง ก็แบ่งๆกันไปอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่วันนี้ได้เข้าบ้านลูกเชษ แล้วบ้านลูกเชษเขาไม่ค่อยมีเวลาไง ก็ต้องขับรถ แล้วขับรถแล้วจะไปแว้นอยู่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ มันอันตรายเนาะ แล้วแม่ก็เข้าบ้านลูกเชษวันนี้นะ แล้วบ้านลูกเชษน่ะคนน้อย มีคนน้อยมาก แม่ถึงได้นั่งฝากลูกเชษอยู่นี่ไง ก็ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เข้าไปเป็นกำลังใจให้บ้านลูกเชษ ขนาดลูกตัวเองยังจำชื่อไม่ได้นะ คนบนดอย สวัสดีจ้าลูกชาย <coughs> นี่ก็อีกบ้านหนึ่งนะ บ้านคนบนดอยก็ลูกชายเหมือนกันนะคะ คนไหนยังไม่ได้จับไม้จับมือกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้า ตอนนี้แดดออกแล้วนะ พอแดดออกแล้วคอมเมนต์มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ขอบคุณลูกแทนคุณด้วยจ้า บ่าวโต้บ่าวโต้จากลูกแทนคุณนะคะบ่าวโต้จากน้องอิงออนจ้าเอ้ยน้องออน ออนบิวตี้นะคะ
ขอบคุณจากใจเด้อสีลุงพล ขอบคุณจากใจเด้อสีลุงพล
คนไหนที่ยังเก็บชั่วโมงอยู่เหลือศูนย์นะคะ ตอนนี้มีศูนย์ดวงตานะ เดี๋ยวพี่สายทองก็จะกระโดดลงเวทีเลยดวงตา ถ้าดวงตาไม่มาหาพี่สายทองนะ พี่สายทองจะกระโดดลงทันทีเลยนะ จะบอกให้ งอนเป็นเด้อ หนูไม่ได้ขึ้นไลฟ์หนูอาภัพแม่กำพร้าแม่ฮือฮือฮือ ทำไมไม่ขึ้นไลฟ์อ่ะแม่ยังไม่เห็นไลฟ์ลูกเลยจริงๆนะลูกแหม่ม แต่จริงๆแล้วลูกแหม่มมาแม่ก็รู้จักมาตั้งนานแล้วรู้จักตั้งแต่บ้านลุงคำล่าแล้วเห็นตั้งแต่บ้านลุงคำล่าแล้วแต่ตอนนั้นนะแม่ไม่ได้ตาม แม่ไม่ได้ตามลูกนะแม่เพิ่งมาตามลูกเมื่อไม่นานมานี้เองไม่รู้จำไม่ได้แล้วด้วยว่าไปตามอยู่บ้านใครเนาะ <coughs> แล้วก็หลังจากที่ว่าแม่ไปตามแล้วแม่ก็เข้าไปดูคลิปบ้างเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางคราวนะแต่ไลฟ์สดนะแม่ยังไม่เห็นจริงๆถ้าคนไหนขึ้นไลฟ์สดถ้าแม่เห็นนะแม่เข้าไปเลยนะ น้องออนน้องออนคนสวยจากคนบนดอยจ๋าแทนคุณจากน้องออนนะคะพี่ออนบิวตี้จากลูกทรงพลจ๋าแม่น้องภูมิจากลูกแทนคุณคุณทรงพลสวัสดีครับจากคนบนดอยจ๋าน้องแมมน้องแมมจากลานานะคะสวัสดีค่ะเจ๊อุไรจากน้องแหม่มนะคะเอาจริงๆอ่ะแม่ก็รักลูกทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือจะเป็นน้องนะคะรักทุกคน แต่คนที่ว่าแม่จะเฝ้าทุกคืนตอนกลางคืนนะก็จะมีพวงระยา กับน้องจงนะคะก็สลับกันไปสลับกันมาอีกแหละ บางทีก็ไปนอนหลับอยู่สองบ้านนี้แหละ <laughs> บางทีไม่รู้ลงตอนไหนก็ไม่รู้ก็ขึ้นจนดึกแล้วเนาะ คนบนดอยจากลูกบ่าวแอจ๋าก็ฝากบ้านบ่าวแอกันด้วยนะคะบ่าวแอคนบ้านบ้านจ๋าชาแนลต่อท้ายนะคะ คนบนดอยจากลูกลานนาน้องแทนคุณจากคนบนดอยจ๋าแทนคุณกอดกอดมาแม่ขอบคุณนะคะคิดถึงลูกกร คิดถึงน้องแต่ก็ไม่ได้เข้าไปหาน้องสักทีไม่ใช่ว่าเจอใครแล้วจะมาพูดว่าคิดถึงคิดถึงมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะคิดถึงจริงๆเพราะว่าไม่ได้ไปเขาไม่ได้เข้าไปหานานแล้วไง